สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชม มาดูการติดตั้งลอดส่วนที่สองนะครับ ส่วนแรกผมได้ติดตั้งไปแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้กำลัง นำลอดขึ้นนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายใกล้ๆนะท่านผู้ชมเนื่องจากว่า โทรศัพท์ค่อนข้างจะร้อนแล้วก็ไม่มีเวลานะครับ ก็เลย ใช้กล้อง บันทึกเอาไว้นะครับ เพื่อท่านผู้ชมจะได้ดูเห็นได้ชัดนะทางไกลนะครับ แต่ระยะ ที่ทำใกล้ๆอาจจะไม่เห็นนะครับ แต่ตอนเห็นจะเห็นไกลๆอยู่ครับ จะเห็นภาพมุมไกลอยู่ครับ ก็ ถ่ายทำให้ผู้ชมดูนะครับ โดยผ่านกล้องนี่แหละครับ ตอนนี้กำลังนำลอดขึ้นไปครับ ลอด ส่วนแรกที่ผมติดตั้งไปก็คือ เราจะแบ่งเสาจากเสา นะครับ ของผมมันกว้างอยู่ที่ประมาณสามเมตรนะครับ ลอดอยู่ตรงกลาง เราจะติดลอด ด้านในเสา หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ฝั่งด้านหน้าอีกหนึ่งตัว นะครับ แล้วกระดานจะเลยมานะครับ มาที่เสาพอดีแล้วถึงจะตีฝาได้ ส่วนลอดด้านในนะครับ เราวางอยู่ที่ประมาณหกสิบเซนนะครับ ระยะ เป็นลอดตัวเดียวนะครับ หนา หนึ่งจุดห้า นิ้วยาว หก เมตร ยาวเจ็ดศอกก็คือหกเมตรห้าสิบ ไม่ได้ไม่ได้ต่อลอดนะครับท่านผู้ชม คือเป็นลอดที่หามาได้ขนาดไม้พอดีนะครับ ก็คือไม้อยู่ที่ หกเมตรห้าสิบ ก็เลยสร้างเท่านี้นะครับ พยายาม จะหาไม้ที่ไม่ต้องต่อครับท่านผู้ชม ผมไม่ค่อยอยากต่อ ก็ตั้งแต่ซื้อมาก็จะมีต่อแหวงล่างสองตัว นะครับ แล้วก็ต่อ ลอด โทษครับ แล้วก็ต่อแวงที่อยู่ด้านบนอีกทั้งบนชั้นสองนี้อีกสองตัว แล้วก็ต่ออกไก่อีกหนึ่งตัว ก็ประมาณห้าตัวครับ นอกที่เหลือผมก็ไม่ค่อยได้ต่อ ส่วนใหญ่แล้วจะหาไม้ที่ค่อนข้างจะยาวมาครับ เผอิญไปโชคดีที่มีร้านหนึ่งคือเขามีไม้ยาวก็เลยได้ไม้ยาวมา ครับ แล้วก็แบ่งช่องนะครับ ในช่องแต่ละช่องให้เท่ากันนะแล้วก็ตั้งรอด พอ วัดได้ขนาดนะครับ ตรงกลางเราก็ตั้งรอดแล้วก็ทำตุ๊กตารับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ทำตุ๊กตารับครับ แล้วผมก็ เอาพื้นขึ้นไปปูเพื่อ จะทำโครงสร้างหลังคาก่อน ก่อนที่ จะตีลอดยึดลอดแล้วก็ปูพื้นแล้วก็ใส่ตุ๊กตาที่ลอด ส่วนพวกนั้นเป็นงานที่หลังครับ เดี๋ยวผม ใส่หลังคาก่อนครับเนื่องจากว่าร้อนมากครับท่านผู้ชม นะตอนนี้ผมกำลังขึ้นไปครับ เบลไม่ได้ใส่ครับ ห้ามเด็ดขาดนะท่านผู้ชม เบลมีแต่ไม่ได้ใส่เนื่องจากว่า มันเป็นพื้นที่ที่ยังไม่มีที่จะเกี่ยวอะไรได้ครับท่านผู้ชมก็เลยไม่ได้ใส่เบล พยายามค่อยๆเดินเอานะครับท่านผู้ชม เนื่องจากว่าเราเกี่ยวก็มีแค่เสาแล้วเราเดินไปมา ก็ทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ ตอนนี้กำลังวางลอดในส่วนของโซนที่สอง นี่ครับกำลังนำลอดขึ้นไปแล้วครับ เราหาให้ได้ขนาดก่อนครับท่านผู้ชม แล้วเราถึงจะวางลอดได้นะครับ วัดขนาดช่องแล้วก็แบ่งลอดให้ถูกต้องนะครับ แค่ตียึดนะใช้ตะปูตียึดไว้เฉยๆจิกกับแวงไว้นะครับ ตียึดจิกกับแวงไว้ แล้วก็ด้านบนก็ใช้ไม้ไม้ ตียึดลอดทุกตัวนะครับ ทั้งสามด้านนะก็คือด้านหน้าที่เห็นนะครับผมไม้ขาวๆและตรงกลางและตรงท้าย เพื่อป้องกันไม่ให้ลอดล้มนะท่านผู้ชม เนื่องจากว่าลอดนะเรายังไม่ได้ใส่ตุ๊กตา แล้วก็ลอดนะครับยังไม่ได้ตีกับพื้นจะทำให้ ล้มได้นะครับ และทำให้ร่วงได้นะครับ เพราะฉะนั้น จะต้องมีไม้ค้ำยันตี ยึดทั้งสามด้านเพื่อป้องกันไม่ให้ลอดร่วงนะครับท่านผู้ชม นี่ครับผมกำลังขึ้นลอดอยู่นะครับ การติดตั้งลอดของผมก็คือพยายาม เน้นที่ไม้ที่พอดีนะครับท่านผู้ชม ก็คือไม่สั้นจนเกินไปไม่ยาวจนเกินไปจะหาซื้อไม้ อย่างบ้านกว้างสามเมตรผมก็จะหาลอดที่ประมาณสามเมตรห้าสิบแต่ไม่เกินสี่เมตร ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ราคาก็จะ ถูกลงนะครับย่อมลงแต่ถ้าหาไม้ยาวมาแล้วก็มาตัดก็เสียดายไม้นะครับ ผมก็จะหาแบบนี้เอาครับท่านผู้ชม แต่ส่วนใหญ่ที่จำเป็นที่ต้องใช้ไม้ยาว ผมก็ใช้นะครับ นี่แหละครับ ผมถึงบอกท่านผู้ชมด้วยนะว่า ช่วงนี้นะครับท่านผู้ชม ผม พยายามที่จะ ซื้อไม้ที่พอดีเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมสั่งไม้มาที่พอดี นะครับก็ระวังนะครับการขึ้นลงแต่ละครั้งนะเบลมีนะครับ แต่ถ้าขึ้นหลังคาผมจะใช้เบลกันครับผม นะครับ ดอดูคลิปหน้าๆได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ กดติดตามชมได้ครับอันนี้เป็นมุมไกลนะครับท่านผู้ชม ก็ถ่ายทำโดยผ่านทางกล้องนะครับ วัดระยะให้ได้นะท่านผู้ชม แล้วเราก็ จะสามารถ ติดตั้งลอดได้แล้วก็ เวลาเดินกระดานปูกระดานก็จะไม่ย่มจะไม่ยืดหยุ่นนะครับก็คือแข็ง ไม่ไม่หวั่นนะครับท่านผู้ชมนี่เขาเรียกว่าไม่หวั่นหรือไม่ยุ่มยืดหยุ่นนะครับ ตามภาษาบ้านๆนะครับ ก็ทำกันสามคนนะครับ นี่แหละครับช่างแบบบ้านๆนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็ ช่างทั่วไปเขาก็ทำกันได้นะครับผมก็พยายามทำเองนะครับเนื่องจากว่า งบน้อยนะครับเอาเงินมาซื้อไม้ที่จะสร้างนะครับ ก็ดูได้นะครับ ก็จะไม่ภาพไม่ไม่ไกลไกลนะครับ เนื่องจากว่าผ่านทางกล้อง เดี๋ยวก็จะเอา กระดานปูด้านบนนะครับ เอากระดานปูด้านบนแล้วก็จะเอาม้านั่งขึ้นไป เพื่อจะที่จะทำ โครงสร้างด้านบน นะครับ ตอนนี้กำลังติดตั้งลอดช่วงที่สองอยู่ครับ ส่วนใหญ่แล้วลอดอ่ะผมจะไว้ชั้นบนนะครับ จะไว้ด้านในเสาทั้งหมดนะครับ ไม่มีด้านนอกครับ แต่ถ้าชั้นแรกอะลอดจะอยู่ ด้านนอกของเสา นะครับ เพราะว่า จะใช้ลอดสองใช้ใช้ลอดคู่นะครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นกระดานครับท่านผู้ชม นะครับตอนนี้ผมกำลังขึ้นกระดานปูนะครับท่านผู้ชม พยายามปู ไปเนี้ยไปในทางเดียวกันครับท่านผู้ชม นะครับ เป็นกระดานไม้สักนะครับท่านผู้ชมผมเพิ่งสั่งเขามา นี่ครับกระดานไม้สัก ปู เข้าไปเลยครับพยายามปูให้เป็นร่องๆร่องๆเข้าไป นะครับเดี๋ยวเราจะเอา ม้าขึ้นมา นั่งร้านขึ้นมานะครับเพื่อ ที่จะทำ โครงสร้างด้านบน เดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะเห็นนะครับว่าโครงสร้างด้านบนเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะทำ บ้านไม้นะครับผมส่วนใหญ่แล้วผมจะใช้แบบนี้ครับเนื่องจากว่าจะเอาม้านั่ง สี่ห้าหกตัวต่อทำอย่างเงี้ยคงไม่ไหวครับท่านผู้ชม ก็เลยหาวิธีแบบง่ายๆแบบนี้นะครับ ทำแล้วก็เอาม้าขึ้นไปทำแล้วก็ทำโครงสร้างด้านบน ผมทำแบบง่ายๆบ้านๆนะครับท่านผู้ชม ก็ลองชมได้นะครับกำลังปูกระดานอยู่ครับ กระดานนี้ยังไม่ได้ยึดนะท่านผู้ชมแค่เอาวางไว้เฉย นะครับก็จะไม่เลื่อนนะครับเนื่องจากว่าเรามีลอดอยู่แล้วและตียึดลอดไว้แล้ว สามารถเดินได้ตลอดนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ก็สามคนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขึ้นโครงสร้างหลังคาผมจะถ่ายทำให้ผู้ชมดูครับท่านผู้ชม นี่ครับ ไม้สองยกนะท่านผู้ชมผมไม้สักสั่งมาสองยก สองยกสามารถปูได้สอง สามห้องครับข้างบนเป็นสามห้องครับห้องแรกที่ผมเดินแล้วก็ห้องที่สองแล้วห้องที่สามที่ผมตั้งรอดเสร็จแล้วห้องสุดท้าย นั่นคือสามห้อง ไม้สามยกนะครับขาดนิดหน่อยครับไม่เป็นไรครับ ขาดประมาณสัก ห้าหกแผ่นนะเดี๋ยวผมจะเอาไม้ประดู่ใส่แซมเข้าไปเลยครับ ไม้ประดู่ใส่แซมที่อยู่ด้านนอกริมริมด้านนอกนะครับ ครับมีไม้ประดู่อยู่ ก็สามารถจะไม้ประดู่ใส่ แซมของไม้สักได้ครับ ก็ไม่ต้องสั่งเยอะนะครับก็สั่งเท่าที่จำเป็นนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชม ทางช่องสวนป่าร้อยล้านนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะพาไปดู โครงสร้างด้านบนนะครับการติดตั้งโครงสร้างด้านบนของหลังคานะครับ มีอะไรบ้างแล้วก็ใช้อย่างไรบ้างนะครับ เป็นบ้านไทยๆทรง สมัยใหม่นะครับท่านผู้ชม ก็ติดตามชมได้ครับ